ถ้าคราวนี้ยังไม่อยู่ผมคงต้องไปลุยที่วัดแล้วแหละ คงต้องไปหาถึงกุฏิแล้วดูท่านะ น่าอยู่ที่วัดอ่ะ พี่นะของพี่นะ แม่
เขา มีเสียงอยู่
มีอะไรนะ
เมื่อเช้าก็ยังมีเสียง
มีเสียงว่าอะไร
ส่วนมากตอนแรกก็ทำก็ไม่ให้มีเสียง
ก็ขอเข้ามาลาโทษก่อนนะหลวงพี่นะบางทีอาจจะล่วงเกินอะไรไปบ้างนะผมขอโทษนะคือการรักษาต่างๆนะ
สาธุ
ขอให้หาย
ธรรมสังโฆโหสิสาธุ
โคตรอยากให้หายเลย
พี่ก็อยากจะหายกัน
ของมันอยู่ข้างในนี่บอกของอยู่ข้างใน
ใช่เพราะว่าเขาเอาใส่ชิปปิ้งทาปาก ใส่ในกระติกน้ำร้อน เขาก็ให้พี่ก็ฉันลงไปเขาก็ใส่อันนั้นด้วย มันบางทีมันก็จะปวดตามกระดูก บางทีก็จะปวดตามหลังก็ปวดแสบปวดร้อน ช่วงรักษาไปช่วงหลังๆนะ
ได้เดี๋ยวผมดูให้โอเคมาหลวงพี่เดี๋ยวผมจัดการให้ หลวงพี่กระโดดไปข้างหน้านิดนึงครับขออนุญาตนะ ไปข้างหน้านะ เดี๋ยวไปนิดนึงครับหลวงพี่กระโดดนิดนึงจะได้นอนแบบสบายๆโอเคอ่ะมา หลับตาทำจิตเป็นสมาธินะหลวงพี่นะ เอานะพูดผีปีศาจวิญญาณนะที่ เรารู้กันอยู่แล้วนะที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกายนะ ออกมา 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 ออกมาเลยวันนี้ออกมาออกมา ออกมา ออกมาออกมา อันนี้จานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตกายสังติกายสังติออกมาออกมาออกมามาเวสะภูสะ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 ออกมาเวสะภูสะมาคุยกันเวสะภูสะเวสะภูสะออกมาผีออกมาเวสะภูสะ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  เวสะภูออกมาเวสะภูสะเวสะภูสะเวสะภูสะออกมา ร้องมาเวสะภูสะร้องมาเวสะภูสะร้องออกมาเวสะภูสะร้องออกมา ร้องมา เวสะภูสะเวสะภูสะเวสะออกมาเวสะภูสะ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 ออกมาเวสะภูสะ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 เวสะออกมาออกมาเวสะภูสะเวสะภูสะออกมา เวสะภูสะเวออกมา ออกมาเลยออกมาไอ้ผี ออกมา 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 ออกมาออกมาเลยออกมา ออกมา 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 ออกมาเลยออกมาออกมาเถอะอยู่กับพระแม่งไม่เฟี้ยวเลย มาอยู่กูนี่มาแดกกูนี่ มาแดกกูนี่ ออกมา หลุดออกมา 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 หลุดออกมาเลยหลุดออกมา หลุดออกมาหลุดออกมา หลุดออกมาหลุดออกมา ด้วยเวสะมุสะเวสะมุสะสะเวพุทธะสะสะสะออกมา ออกมาออกมาออกมา หลุดออกมาหลุดออกมาหลุดออกมาเลย ออกมา เสียงร้องแห่งผีเสียงร้องแห่งปีศาจออกมา ออกมา ออกมา ออกมานะบารมีนะองค์นะท้าวเวสสุวรรณโนนะพระบาท องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะพระรัตนตรัยต่างๆนะช่วยนะพระสงฆ์รูปนี้ให้หลุดพ้นจากเคราะห์เวรเคราะห์กรรมในครั้งนี้ออกมา ออกมา หลุดออกมา ออกมา ออกมา ออกมาเลยออกมาออกมา ออกมาออกมา ออกมาหลุดมาหลุดมาหลุดออกมา ออกมา ออกมาเลยออกมาออกมา ออกมา หลุดมาหลุดมาหลุดมา ออกมา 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 ซ่อนอย่างนี้ออกมา ออกมาออกมาเอาเดี๋ยวก่อนเจอกัน ออกมา หลุดออกมา ออกมา หลุดออกมา ออกมา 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 ไป เฮ้ย เหลือกไป ไปให้หมดเอ้ย เอ้ย เอ้ย ไป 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 หลุดไป หลุดไปผี ออกไป ออกไป ไป หลุดไป เฮ้ย ไป ไป เฮ้ย ไป ไปเลย ไป มาอยู่จองเวรจองกรรมทำไมเนี่ยเพราะความที่อยากจะได้นู่นได้นี่ได้นั่นทำของใส่กันกระทำใส่กันเฮ้ย ไป หลุดไปเลย วิบากกรรมครั้งนี้มันจบกันในวันนี้นะเวลานี้นะหลุดไป หลุดไป หลุดไป หลุดออกไป หลุดไป หลุดไป หลุดไปให้หมด หลุดไป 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 หลุดออกไป หลุดไป ไป ออกไปหมด หลุดไป หลุดไป ทำคนก็ว่าชั่วแล้วทำพระนี่ชั่วกว่า เป็นผีก็ควรจะมีคุณธรรมฮะจะออกก็ออกไป ฮะ ไม่ใช่จะมาอยู่ในร่างพระเนี่ยฮะมันจะได้ไปผุดไปเกิดไหมเนี่ยฮะ เดี๋ยวเป็นเปรตอีกฮะ เฮ้ย แล้วเมื่อไหร่จะได้มาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยฮะ ชีวิต หายหมด หาย ที่ เอ้ย ออกให้หมด ที่อยู่ที่ตามนี้นะออกให้หมด ไอ้นั่นรู้สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะหุสะเวสะหุสะสะหุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะหุสะเวสะหุสะ สักขะทา เอาหลุดออกมาให้หมดวันนี้ ที่คงค้างอยู่นะหลุดไป หุสะเวสะหุสะเวสะหุสะเวสะ เวสะหุสะเวสะ หุสะเวสะหุสะเวสะ เวสะหุสะเวสะ หุสะเวสะหุสะเวสะ สะเวสะ สะเวสะ เวสะหุสะเวสะหุสะ เวสะหุสะเวสะหุสะเวสะ
ฝ่ามือจะไม่มีแรง
มือไม่มีแรงนะ
ไม่มีแรงครับ
เอาข้างนี้นะเอามา
ข้างนี้
สะหุสะเวสะหุสะ แต่วันนี้มันยอมไวมันยอมไวยังวะ
ไม่มีอาการ
ฮะ
ตอนนี้ไม่มีอาการนะ
อะไรนะ
ตอนนี้ไม่มีอาการเจ็บนะ
คือ มันยอมไวอะก็แปลกนะอันเนี้ย
โล่งไหมยังครับ
คือมันผมไม่เจอแล้วล่ะจริงๆนะตอนเนี้ย
ว่าปกติอย่างที่รักษาพอหลวงพี่กลับไป อย่างวันที่6นะก็กลับไปถึง มหาลัยมหิดลก็เริ่มมีอาการขึ้นเลย
อืม
แต่ตอนรักษาที่นี้ก็หายปกติ
อืม
พอไปถึงมหาลัยมหิดลก็เริ่มมีอาการ แล้วอยู่ที่วัดก็เริ่มเป็นแรงทุกวันโดยเฉพาะวันโกนวันพระจะหนักมากเลย
อยู่วัดอะไรครับหลวงพี่
วัด อุดมเจริญธรรม
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมขึ้นไปผ่านตรงนั้นเดี๋ยวผมขึ้นไปดูที่กุฏิดูแถวนั้นแหละ ของไม่รู้มันฝังอยู่นู่นหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า แต่ตอนนี้ถามว่าผมไม่เจอนะ
คือปกติหลวงพี่ไม่ได้อยู่วัดเดิมแล้ว
อ๋อ ต้องไปวัดเดิม
คือวัดเดิมอยู่ไม่ได้แล้ว มันก็แปลกเวลามารักษาเนี่ยมันก็หายปกติแต่พอกลับไป ยังไม่ถึงวัดเลยก็เริ่มมีอาการขึ้นมา
เดี๋ยวผมขอดูนี่เช็คนิดนึงนะ ไม่อยากให้มันจบอะ
แต่ใบหน้าจะมึนชาอยู่
ใบหน้าชานะนิดนึงนะนิดนึงนะ ขอน้ำนิดนึงน้ำเอาน้ำแข็งมา น้ำแข็งมา น้ำแข็งในที่เช็ดหน้าของข้าเนี่ยเอามา ตอนนี้มันไม่อยู่แล้วนะ ไม่อยู่นะ ไม่แอบตรงไหนแล้วไว้สัตว์เอ้ยเดี๋ยวมึง อ่ะหลวงพี่นั่งนิมนต์นั่งนิดนึงผมจะขอขมาลาโทษก่อนแล้วกัน นะ ไปขอเงินแม่มาสัก1,000ได้ไหม ขอเงินแม่พัน โอ้ย นี่กลับกับแม่ชีพอดีใช่ไหม
ใช่ เวลาสวดมนต์ทำวัดยิ่งไม่ได้มันจะยิ่งเจ็บปวดมากเลย
เอาหลวงพี่ผมถวายเงินค่ารถที่กลับมาที่หลวงพี่เอามา1,000นะ
อ๋อไม่เป็นไร
ไม่หลวงพี่อันเนี้ยเดี๋ยวหลวงพี่ไม่มีตังค์เอาไว้นะเอาไปเป็นที่เอารถมาเนี่ยเพราะขากลับหลวงพี่ไม่ต้องเสียค่ารถกลับถูกไหมหลวงพี่เอาไปปัจจัยนะไม่เอาผมไม่เอา เฮ้ยไม่ใช่ไว้ผม
อนุโมทนาสาธุ
โอเค
อนุโมทนาสาธุ
โอเคเดี๋ยวเขาด่าผมอีกนะหลวงพี่นะเอาไป
อะไรที่อนุโมทนาสาธุ
โอเคครับผม
ที่ถวายปัจจัย
โอเค โอเคเดี๋ยวยิ่งดังยิ่งดังอยู่โอเคหลวงพี่นิมนต์นะหลวงพี่นะนิมนต์นะ ตายตายตาย